สวัสดีครับทุกคนไม่เจอกันนานตั้งหนึ่งอาทิตย์วันนี้เราก็กลับมากันอีกครั้งนะครับกับสำหรับเกม Zone Four นะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะลงดันบ้างนะครับเปลี่ยนจากการต่อสู้มาเป็นแบบการลงดันบ้างไงซึ่งดันที่ผมลงก็ผมน่าจะลงได้แค่ดันเดียว <laughs> ด้วยแบบความที่เรากระจอกงอกง่อยเราก็ต้องลงแค่ดันง่ายๆนะครับนั่นคือดันเริ่มต้นเลยซึ่งดันนี้นะครับก็จะ drop อ่าหลักๆนะครับก็จะมีพวก mana หัวใจอะไรเงี้ยแล้วก็มีใบตีบวกนะครับแล้วก็ตัวอักษรนะครับซึ่งตอนนี้นะครับกิจกรรม Zone Four มันมีพวกตัวอักษรด้วยนะครับเราก็จะไปเล่นกันเลยนะครับ Let's go มาแล้วครับด่านแรกตบหนึ่งทีตาย นี่ ลอยขึ้นไปซึ่งวันนี้แต่งตัวแบบเท่มาก <laughs> ไปจัดแคสมาใส่ละหลังที่หายไปหลายวันนะครับคือคือผมไม่ได้เติมนะผมแบบพยายามฟาร์มนะครับ ฟาร์มและหาของมาตลอดเลยนะครับเลยก็เลยแบบมีของเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับตีอย่างง่าย easy คาราเต้มนุษย์เงือก คาราเต้มนุษย์เงือกฟาดเท้าอย่างเดียวคิดอะไรไม่ออกให้ฟาดเท้าไว้เราเป็นแบบ เทควันโดไง ฮึบฮึบยึบ อุ้ยโดนเตะทีนึงอย่างนี้ถีบกลับนอนไปซะไอ้น้องอย่าคิดมาสู้กับมือเหมียวอันดับหนึ่งของโลกไม่รู้ว่าเป็นไรไม่รู้ว่าชอบแมว <laughs> เดี๋ยวไปหาไอ้ตัวแมวขี่หลังมาได้ต้องเก็บทั้งหมด สาม สี่ เอ็ม อะจำไม่ได้นี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ อีแน่ ตายหมด ตัวสุดท้ายขอหน่อย นี่แน่เตะแบบธรรมดาแล้วก็ลอยตายไปเลย อืมลุงตู่ไม่ใช่อันนี้ลุงป้อมลุงป้อมต้องจัดหนักหน่อยอย่างเงี้ย เตะเลี้ยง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 ฟาดเอาไม่โดน นี่นะ <laughs> โฮโฮโฮบินท่องนภาอยากรู้เทมันคอนโดมันบินได้ไงวะในชีวิตจริงมันมีไหมบินแบบเนี้ยมาครับตัวหลักไอตัวปัญหานี่เฮือตัวปัญหาตัวนี้ตัวปัญหาจริงนี่แน่ มาดินี่แน่ไม่โดนนี่แน่ นี่แน่ ลุกขึ้นมาไอ้จ้าไอ้จ้าเอื้อโดนแล้วจับทุ่มหลังอืมเอื้อ จับอย่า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 พึ่งนี่แน่ฟาดเท้าฟาดเท้าตายไม่เหลือแต่งตัวเท่จัดพยายามหาแคสเซตแคสให้ครบก่อนนะครับ อืมแต่งเอาสวยอย่างเดียวแต่งเอาสวยนี่นะตัวหลักตายแล้วลูกพี่ตายแล้วลูกน้องตามไป นี่เฮ้ยใบบวก แจ๋วเลยใบละแพงมากตอนนี้เกือบสามหมื่นอะ ลอยท่องนภาเตะชูติ้งอือ เรียบร้อยตายถ้าบอส drop ไอ้นี่มาอีกนะ drop ตัวอักษรมาอีกนี่คือแบบได้ครึ่งแสนนะรอบหนึ่งอะ <laughs> บอกเลยได้ครึ่งแสน ดันหนึ่งมันลงง่ายนะครับก็เลยแบบสำหรับผู้เล่นใหม่ถือว่าดีมากปวดเท้าไปอย่าตามเฮ้ยได้หัวใจอีกโอ้ได้อีกสองพัน นี่นะนี่นะเฮ้ยลบ อันติเตะเตะสลาตันคุโนฮะ อืมฟาดเท้า มัดพากระเบื้อง ซึ่งใช้ตีนในการเตะ นี่แน่เอื้อ ลูกข่างมังกรฟ้า ท่าเตะผ่ากระเบื้องท่าเตะผ่ากระเบื้อง อืม นี่แน่ นี่แน่เก็บพยายามเคลียร์ wave ให้ทุกตัวนะครับ เพราะทุกตัวมีสิทธิ์ drop ใบบวกทุกตัวเราต้องพยายามเคลียร์ให้หมดนี่แน่ ไอ้นี่นี่แน่ตายทั้งลูกพี่ลูกน้องไปเลยเฮ้ยได้ตัวแซดอีกโอ้โห คุ้มรอบนี้อย่างแจ๊ดบิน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 เอาว่ะใช้เวลาไป <laughs> สองนาทีกับสามนาทีนานชิบหายโอเคครับหนึ่งสองสามสองละกันตรงกลางเฮ้อกางเกงที่มีอะไรอะไรวะเขาเรียกแพตเตอร์อะแพตเตอร์แปะนี่ได้มานะครับรอบนี้ถือว่าดวงดีได้ทั้งตัว Z นะครับแล้วก็ใบบวกมาด้วยเดี๋ยวเราลงไปลงรอบสองต่อนะครับตอนนี้เตรียมมาหลายใบเลยเดี๋ยวดูยาวๆเลยนะครับผมจะลงให้จบสิบสามอ่าสิบสามใบนี้เลยนะครับเดี๋ยวดูกันยาวๆเลยนะครับผมจะทำการข้ามไปเลยนะครับ let's go
นี่ไง เตะลูกเตะตลาดตาโกฮะล่องลอยท่องนภาล่องลอยท่องนภาล่องลอยท่องนภาหมัดอ้าวจะใช้หมัด ลูกเตะแทนแล้วกันเทควันโดนี่ท่าเตะเยอะนะไม่ค่อยมีท่าหมัดเท่าไหร่ซึ่งบางท่าผมก็เอาออกนะครับมันไม่จำเป็นต้องใช้สำหรับเทควันโด มาเลยนักมวยนักมวยลูกน้องลูกหัวเขียวเอื้อเฮ้ยขี่ป่ะนี่จัดให้เต็มเลยตัวนี้มันอาจเตะฮึบฮึบซ้ายฝ่านะครับฮึบเตะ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 เอาตายแล้วเฮือก
เอานะครับผลสรุปว่านะครับสิ่งที่ได้มานะครับนั่นคือคืออาตัวอักษร Z นะครับจำนวนหกตัวนะครับแล้วก็ยา P นะครับหรือยาปูนะครับได้มาทั้งหมดสิบเอ็ดอันนะครับแล้วก็จะได้ไปบวกมาอีกหนึ่งใบนะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเราก็จะทำคอนเทนต์อะไรต่อนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับโอเคครับไว้เจอกันครับ See you again next time ไว้เจอกันเลยถัดไปครับบ๊ายบายครับจุ๊ม